อ่าจะลากเล็กไปฮะ
จะลากใหม่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ ยังติดอยู่ เห็นไหมฮะมันก็จะแฮน
พี่ลองเดินไปนู่นเลยครับเดี๋ยวลองเดินไปข้างใน
สวัสดีค่ะ ชื่อ Jib นะคะ ตอนนี้นะคะ Jib ก็เป็นคุณแม่ลูกสองค่ะ แล้วก็เพิ่งจะลาออกจากที่ออฟฟิศเพื่อมาดูแลคุณพ่อที่ป่วยอยู่นะคะ ตอนนี้ก็มาเรียนทำคลิปด้วยมือถือให้ขายได้ใน สอง นาที ก็ได้ความรู้มากมายนะคะ เพื่อที่จะ plug in กับ สิ่งที่ทำอยู่ก็คือตอนนี้ทำคลิปโยคะนะคะ จับพ่อเล่นโยคะนะคะ เพื่อที่จะถ่ายทอดให้กับผู้ป่วย ผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ดูแลผู้ป่วย แล้วก็ผู้กลุ่มผู้เป็นมะเร็งนะคะ ก็ทำเป็นธรรมทาน แต่รู้สึกว่าถ้าได้มาเรียนคลิปนี้แล้วอาจจะทำให้ คนสนใจเรามากขึ้น เป็นการต่อยอดในการทำความดีมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Video Content Creator คุณก็ทำได้ เย้